เนี่ย เอาเรามา
ดูมันรังแกแม้กระทั่งเต่า
กรอกปาก
<laughs> อู้ปลาช่อนเสียดายว่ะไม่ได้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะ
มันหิวเรา ไปจะขวาน
เอามาให้ดูเด้อปลาช่อน
เรา ไปจะขวาน
เฮ้ยกัดหนา
เอาไปจะขวาน หิวเรา
เอา
ให้เรากินนิดหน่อยนึง พอจะได้รู้รสชาติมันเป็นยังไงเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์
เดี๋ยว ไปเกิดเป็นเต่า <laughs> โอ้ยสันดาน
มันจะได้รู้มันเป็นยังไงไปเกิดเป็นมนุษย์นะมันจะได้รู้มันจะได้จะมาเกิดไง
เอา
แบบมันเหี้ยขนาดไหนนะอ่ะ
อ่ะ ดูมันเด้อมันแกล้งเต่าเด้อเนี่ย
ยังไงพอได้ไหม
นี่บ้านกูอยู่ทางไหนโน้คุณเนาะ
ยังไงพอได้ไหม
อย่าบอกนะว่าเมาเลยจะไปผัดเผ็ด เอ๊ะจูบเต่าด้วยกัด <laughs> เต่ากัดปากแล้วกูเนาะ ไปแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยไปแล้วแต่เหลือปลาช่อนนะครับอู้ผมเสียดาย ถ่ายให้ไอ้ก๊อฟดูหน่อยนึงมันไม่รู้เลยว่า ลืม
อย่าบอกนะอย่าปล่อยไปกัน เต่าปล่อยแล้วเว้ย
แต่ปลาช่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเด้อ
ปล่อยนี่
พรุ่งนี้เช้า นี่นายพรานเป็นไงล่ะนี่โอ้ยตกน้ำ2 วันแล้วครับ <laughs> อันนี้เก็บตกเดี๋ยวตอนเช้าไม่รู้มันจะต่อกับไอ้ทำปลาช่อนได้ไหมผมก็ มือใหม่หัดต่อเนาะ ไม่รู้มันจะต่อได้ไหม แต่นั้นไปกดผิดโอ้ปลาช่อนไหมที่เราจับไหม
ไม่ปล่อย
เสียดายว่ะ
จับใหม่
จับใหม่เนาะ ความคิดดีว่ะ เดี๋ยว จับใหม่เพื่อน แต่ตรงนี้เราจะตัดไป